หลุมสิบสองพาสามครับระยะ หนึ่งร้อยหกสิบสามหลาด้านขวาจะเป็นน้ำด้านซ้ายเป็นบ่อทราย เล็งไปซ้ายของธงจะปลอดภัยหน่อย ผมเลือกตี เหล็กเก้าครับ เหมือนจะเข้าธงครับ โอเค ทีออฟมาสั้นอยู่ ห่างจาก ขอบฟินแค่ประมาณคืบนิดๆครับ ลายแบบนี้ถ้าถ้าเป็น amateur ปกติหรือนักกอล์ฟทั่วไปแนะนำให้เล่นพัตจะดีกว่านะครับเพื่อเพื่อ save score ตัวเองไม่ให้ error เยอะ แต่นี้ผม จะลองวิธีการชิปดู เหมือนโปรในทีวีครับเวลาเขาบอกว่าถ้าอยากได้ลง แค่ที่ถอดธงให้หน่อย ถ้าอยากลงเอาธงออกครับ ถ้าสัญชาตญาณเวลาชิปถ้ามีธงอยู่ความรู้สึกคือมันจะแค่เกาะแต่ถ้ามีหลุมอยู่ โดยไม่มีธงมันจะความรู้สึก มันต้องลงครับ เอาลูกไว้นิ้วก้อยเลยครับ เวทห้าหก โอ้ย ลองเล่นอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นหรือนักกอล์ฟทั่วไปถ้าอยาก ให้สกอร์ตัวเองดีๆก็พัตเอาครับ อย่างที่เขาเคยบอกครับ พัตแย่ๆยังดีกว่าชิปแย่ๆครับ โอเคมีโอกาส save par สูงกว่าครับ